ขายอันสุดท้ายที่เว้ากับเราเนาะ ว่าแม่นลูกสิไปซื้อของไผแล้วมาขายให้
สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน
ถามมึงยายแอ้ ยายแอ้อันอัน
อ่ะ เมื่อนี้กับพ่อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง
เห็น
เต้านี่ ปนปลา
เขาเลย
<laughs> ปนแบบเป็นตัวเลยพี่น้องใส่ปลาดุกมาสองตัวก็เลยปนต้มปนต้มใส่น้ำปลาแดกปลาร้าเฮานี่ล่ะใส่ข่าใส่ตะไคร้แต่ว่าบ่ตำเอาเป็นตัวเลย ซอยหอมซอย ปักพริกผงลงห้วยเลย <laughs> เอาง่ายๆพี่น้องเอาง่ายๆผักกับกะมีผักบุ้งเนี่ยหอมป้อมน้ำพี่น้องบักเกลือสองสามหน่วย อ่ะมีลูกโดดป้อม สมผักเสียนพี่น้องสมผักเสียนกับ อ่ะมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันมื้อนี่ บ่เบาไรอย่าฮะ จวดจัดเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
เอาสาม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาพี่น้องมา นำเลยเด้อบัดนี้
จุ
โอ้ย ปุ่น
อืม
หนึ่งนาที
อืม
หนึ่งหนึ่งนาทีวันสอง
เอาซะ ลองเฮ็ดกินมึงได้พี่น้องได้อแบบสูตรนี้ละ <laughs>
แซ่บขนาดเลย
แซ่บแซ่บ ต้องกินลองมึง
จะสั่นลงลงเนี่ยที่
แน่เขาตัวเลย
ล่มไหม
<laughs>
ขาตรงไปก็ ขาคู่มันนะ ค่อยๆลง แค่อยู่มันรถแต่มีข้างๆยังมึงตาย ค่อยๆงวยลง เก็บก้นเลยกู
มากอัน มากอื้อหน่อย มากอื้อหมากฟักทอง ต้ม ต้มใส่กันกับปลาเลย <laughs>
บอกนอนทันทีขนาดนี้ ที่จะนอนไปก่อนเนาะ กูห่อนกูนอนเลยว่าที่ ว่าแกงคือเป็นแตก
สมบักเสียน จำน้ำมัน <laughs> สุดยอดพี่น้อง มันหวานเป็นยาได้น้ำ น้ำส้มผักเสี้ยน สดเลยบ่เป็นหยัง มันเป็นยาระบาย น้อยๆท้องบ่เสียดอกพี่น้องมัน มันก็เป็นยาอยู่แล้วผักเสี้ยน
ไปนะแม่ไปนะแม่
ว่าจะปากขาด
ไป
มันก็ไปงาน
เอาไปเอาลอตเตอรี่เด้
โอ้ย ที่เราก็ยังหัวหน้า
งานปลา
คนปลา
ไปไปกินกุ้งปลาขาดไหม
ฮะ
กุ้งปลาขาด
กุ้งปลาคาดว่ามันสร้างอยากไปน้ำแต่บาดนี้
ผมว่าอยู่ตั้งไปอยู่บ้านหัวหน้าไปซื้อเนี่ย
<laughs> โอ้